สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะจ๋าจะมาแปลปกฉลากให้เพื่อนๆนะคะ เอาไว้ลุ้นกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าจะมีแปลปกฉลากแล้วก็จะเป็นอ่าเลขของวัดป่านะคะ เลขดังวัดป่าเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเลขชุดไหนบ้างก่อนอื่น เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กดไลค์เนาะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะอันนี้นะคะจ๋าจะไม่มีการันนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เราจะแปลปกฉลากเนาะตอนนี้นะคะ ฉลากก็เริ่มวางแผงแล้ว แต่ว่าจ๋าจ๋ายังไม่มีนะคะ แต่ว่าอ่ามีอ่าเขานะคะ คือว่ามีหลายท่านที่ไปได้มาแล้วนะคะ ก็เลยส่งรูปมานะคะจ๋าจะไปตามรูปเลยเนาะซึ่งวันนี้นะคะมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะอ่าก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะปกฉลากในงวดนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะหามุมชัดๆนะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นปกฉลากงวดนี้นะแป๊บนึงนะคะอ่าอันนี้นะคะปกฉลากนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ปกฉลากก็จะเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนชายสองคน นักเรียนหญิงแล้วก็คุณครูนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ทุ่งนาเนาะแสงก็จะเยอะหน่อยนะคะอ่ะสำหรับนะคะ แปลออกมานะคะอ่ะน่าจะชัดนะอ่ะแปลออกมานะคะ ปกฉลากด้านการศึกษานะงวดนี้ก็จะมีโน้ตบุ๊กเนาะนั่งโต๊ะนะคะ น้องสองคนนะคะสามกับผู้หญิงแล้วก็คุณครูนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแปลกันเลยนะคะสำหรับนะคะเราจะมาแปลกัน ซึ่งตัวเลขนะคะที่จ๋าว่าจะแปลออกมาได้นะคะ ก็จะมีนะคะอ่ะอันนี้ก็ปรับแสงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ อยู่กลางหน้านะคะ ก็จะนิดนึงนะคะอ่ะผู้ชายนะคะ น้องผู้ชายสองคนนะอ่ะชายสี่หญิงห้านะคะ แปลตามนี้เลยนะคะ ชายสี่หญิงห้านะอ่ะสำหรับนะคะชายสี่หญิงห้านั่งสองอ่ะชายสี่นั่งสองหญิงนะคะ หญิงนั่งหนึ่งยืนอีกหนึ่งนะคะ ก็เป็นคุณครูนั่นเอง คือว่างวันนี้แปลเอาแบบตรงๆเลยเนาะอ่ะแล้วนะคะ โต๊ะก็เป็นเก้านะคะ โต๊ะก็เป็นเก้านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ส่วนนะคะ ชายสี่หญิงห้านะคะ ชายนั่งสองนะ หญิงนั่งหนึ่งแล้วก็ยืนหนึ่งนะ ยืนหนึ่งนะคะ ยืนหนึ่งนะ นั่งหนึ่งรวมเป็นสามนะคะอ่ะอันนี้สรุปนั่งนะคะ นั่งสามยืนหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับนะคะ ชายสี่ หญิงห้านะคะชายสี่หญิงห้านะ อ่ะ แล้วนะคะชายสี่หญิงห้านะคะแล้ว โต๊ะก็เป็น เก้าอันนี้นะคะอันนี้ก็คือว่าแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะจับแบบไหนแล้วก็ตีออกมาเป็นแบบไหนนะแต่อันเนี้ยจะจะแบบที่จ๋าตีนะคะ อ่ะแล้วอีกอย่างนะคะชายนะคะเอาเอาเอาเป็นชุดสามก่อนนะชายก็ ชายนะคะ นั่งสองหญิงนั่งหนึ่งยืนหนึ่งนะคะนั่งหนึ่งยืนหนึ่งนะ อ่ะต่อมานะคะถ้ารวมนะคะชายนั่งสองหญิงนั่งหนึ่งแล้วก็ยืนหนึ่งถ้ารวมนะคะ นั่งทั้งหมดสามคนยืนหนึ่งคนนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าจับไปทีละตัวนะ อ่ะอันนี้นะคะนั่งสามยืนหนึ่งนะคะแล้วนะคะ อย่าลืมเก้านะคะนั่นก็คือต่อเก้าเนาะ อ่ะต่อมานะคะ อ่าต่อมานะคะ อีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือนั่งสามยืนหนึ่งโต๊ะเก้านะคะแล้วถ้านะคะ อ่าสองตัวล่ะนะคะสองตัวนะ ก็ก็จะเป็นนะคะชายนะอ่ะ ชายก่อน ชายสี่นะคะชายนั่งอยู่สองคนอ่าสี่สองนะคะชายสี่นั่งสอง หญิงห้า นะ อ่าหญิงห้านะคะ ต่อมานะคะ หญิงนะคะหญิงห้า นั่งหนึ่งยืนหนึ่งนะอ่ะอันนี้เอาตรงๆนะคะส่วนนะคะถ้าหากนะถ้าหากจับสองตัวนะคะ ชายสี่หญิงห้านะคะ อ่ะชายสี่หญิงห้านะชายนั่งสองหญิงนั่งหนึ่งนะคะอ่ะ สำหรับนะคะ รวมเป็นนั่งสามคนยืนหนึ่งคนนะ อันนี้นะคะคือคือคือที่จ๋าจับนะอ่ะอีกอย่างนึงนะคะนั่นก็คือโต๊ะเนาะชายนะคะ ชายสี่นั่งสองโต๊ะ นี่นะคะ อันนี้ก็อย่าลืมเลยนะคะคือติดไว้นะคะแล้วก็นะคะชายสี่ เก้านะคะ และนะคะ ห้าเก้านะ อ่ะอันนี้นะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะคือตัวเลขนะคะก็คือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะจับนะคะส่วนถ้าถ้าหากว่าอ่าจับออกมานะคะเอาตรงๆนะอันนี้เพื่อนๆก็ได้มานะคะก็จะมีสี่มีสองมีห้ามีหนึ่งมีเก้านะคะ นั่งสามยืนหนึ่งนะถ้าหากเบิ้ลนะคะก็ระวังหนึ่ง หนึ่งนะอันนี้เบิ้ลนะอ่ะส่วนนะคะถ้าถ้าเกิดว่านะ ใครจะเอานอกจากนี้ก็เอาลองลองเอาไปลุ้นดูนะคะก็อย่าลืมนะคะตอนนี้นะที่จะดูดูมานะชุดนี้นะคะก็ยังมาแรงนะกับชุดนี้นะคะสองชุดนะที่ที่ตอนนี้มาแรงอยู่นะคะส่วนหนึ่งหนึ่งนี่ก็กลัวจะเบิ้ลนะคะก็ ก็เอาไว้ลุ้นดูนะเอาไว้ลุ้นดูนะคะ อ่ะส่วนนะคะอีกหนึ่งชุดที่จ๋าบอกไว้ว่าจะเป็นอ่า ชุดของ เลขดังวัดป่านะคะหวยดังวัดป่าเนาะอ่าหวยดังวัดป่านะคะงวดเนี้ย เขาให้มานะคะมีตัวไหนบ้างแล้วเดี๋ยวจ๋าจะจับนะคะจะจับตัวเลขออกมา ให้เพื่อนๆเอาไว้ดูกันนะเอาไว้ลุ้นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะสำหรับนะคะเลขนี้เนาะจะเป็นนะคะชุด หวยดังวัดป่านะคะงวดนี้นะงวดวันที่สิบหกกันยายนซึ่งก็หลายงวดผ่านมาแล้วเนาะจะไม่ได้จับให้เพื่อนๆนะคะเอาวันนี้มาจับกันนะ อ่ะสำหรับหวยดังวัดป่างวดนี้นะคะมีตัวไหนให้มาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะสำหรับชุดหวยดังวัดป่านะคะหวยดังวัดป่านี้นะก็ตัวเลขที่ให้มานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ชุดนี้สี่ตัวนี้นะสี่ตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองจับดูนะคะว่าจะได้ชุดไหนบ้างนะจะเป็นชุดสามตัวนะคะหรือสองตัวบ้างนะคะอ่ะมาดูนะคะจับตรงๆเลยนะสองเอาเอาสามตัวก่อนเนาะสอง หนึ่ง หกนะคะแล้วก็หนึ่ง หก สี่นะคะกับ สอง หก สี่อ่ะ อันนี้นะคะอันนี้เนาะก็จะเป็นชุดสามตัวนะคะที่จับมานะส่วนสองตัวนะคะเอาแบบตรงๆเลยเนาะอ่าสองตัวก็จะมีสอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก สี่นะคะ สอง หกนะคะแล้วก็ สอง สี่อ่ะอันนี้นะคะจะเป็นชุดหวยดังวัดป่าซึ่งนะ ซึ่งหวยดังวัดป่าเองนะคะ ก็มาตรงกันนะคะกับชุดของแปรปกฉลากนิดนึงนะคะนั่นก็คือเลขชุดนี้นะสอง หนึ่งนะอ่ะสอง หนึ่งนะคะก็มาตรงกันนะคะสอง หนึ่งนะส่วนนะคะถ้าหากว่าชุดนี้นะคะเพื่อนๆอ่าอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะชุดนี้นะคะสองตัวนะคะสี่ สองนะถ้าจะให้มันตรงนะคะก็จะได้สี่ สองนะอ่ะอันนี้จะเป็นชุดของหวยดังวัดป่าแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่า หกนะคะกับเก้าตัวเดียวกันนะ อ่าระวังไว้ด้วยนะเพราะว่ามันหลายหลายครั้งนะคะที่ เลขอ่ะอืมบางครั้งนะคะเลขอ่ะมันมันจะเป็นแค่หกกับเก้าแค่สลับกันแค่นั้นนะคะอ่าสำหรับหวยดังวัดป่าก็อย่าลืมชุดนี้ด้วยนะคะ อ่าสุดท้ายนี้จ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะต้องขออภัยด้วยนะตอนนี้นะคะอยู่กลางนานะคะแต่ว่าได้ข้อมูลมาก็เลยรีบเอามาฝากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ